คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับว่าทำไมผมถึงยังไม่อัพนะครับเจ้าตัว Apple Watch นะครับเป็น Ultra 3 นะครับจากการที่ผมนะครับใช้เจ้าตัว Ultra 1 ตัวนี้นั่นเองนะครับจริงๆเมื่อคืนผมนั่งคิดนะครับว่าเฮ้ยเราควรนะครับอัปเกรดเนาะเป็นเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 หรือไม่นะครับผมก็เลยรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็หาข้อมูลต่างๆนะครับว่าเฮ้ยมันมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับจากคนที่ใช้นะครับเจ้าตัว Apple Watch Ultra ตัวนี้ 1 ก่อนนั่นเองเนาะซึ่งขออนุญาตเรียงไทม์ไลน์ก่อนนะกันนะครับว่าเฮ้ยในหัวสมองผมนะครับ Apple Watch Ultra มันอะไรยังไงบ้างเนาะอย่างแรกนะครับคือเจ้าตัว Apple Watch Ultra นะครับเวอร์ชันแรกเลยนะครับเปิดมาในปี 2022 ครับแล้วก็ Apple Watch Ultra 2 นะครับเปิดมาในปี 2023 ซึ่งในปีที่แล้ว 2024 ใช่ไหมครับมันไม่ได้มีการเปิดเจ้าตัว Apple Watch Ultra รุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Apple Watch Ultra 2 เหมือนเดิมแล้วก็ในปีที่แล้วนะครับช่วง iPhone เลยเดือนกันยายนนะครับผมก็ได้ซื้อนะครับเจ้าตัว Apple Watch Ultra เรือนนี้ ซึ่งเป็นเจ้าตัวชั้นแรกนะครับแล้วก็มาในมือ 2 ในราคาที่ประมาณ 15,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ เพราะตอนนั้นผมก็ลังเลนะว่าจะซื้อ Apple Watch Series 10 นะครับหรือว่า Ultra ดีในราคาเท่ากัน แต่ก็ เหตุผลหลักๆนะครับก็คือไม่ใช่ความ durable หรืออะไรเพราะผมไม่ใช่คนที่แบบมีกิจวัตร extreme อะไรอยู่แล้ว สิ่งที่ผมอยากได้ใน Ultra นะครับเรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องของเจ้าตัวแบตเตอรี่ ที่ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่มันคูณ 2 จากรุ่นปกติเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมโดย average และปกตินะครับก็ 1 ผมได้ใช้งานทั่วไปแหละไม่ได้มีการทำอะไรนะครับเป็นพิเศษ 2 ก็จะมีการเดินวิ่งต่างๆนะครับก็เริ่มเข้ามาในชีวิตประจำวันของผมแล้ว ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ Apple Watch นะครับทุกรุ่นสามารถทำได้ 3 นะครับคือตีแบดมินตันครับ ซึ่งในทุกๆอาทิตย์นะครับผมก็จะมีก๊วนในการตีแบดมินตันนะครับกับเพื่อนๆประมาณ 2 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็4เนอะคือผมอะไม่ได้เป็นคนที่ใส่นอนเว้ยคือจะมีหลายคนที่เอา Apple Watch ใส่นอนใช่ปะแล้วก็ด้วยความที่อันรุ่นใหม่ๆ fast charge อยู่แล้วก็จะชาร์จนะครับตอนทำงานหรือว่าชาร์จตอนอาบน้ำซึ่งคนอาบน้ำก็ไม่รู้ใส่ Apple Watch ไปขนาดนั้นทำไมยกเว้นผู้ใหญ่อาจจะควรใส่เพราะมันมี ECG ซึ่งมันสามารถแจ้งเตือนไปได้ถ้าคุณลื่นล้มอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมแนะนำไม่ใส่เนาะแต่ถ้าเราเป็นคนปกติยังสามารถแบบดูแลตัวเองได้ ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับจะต้องใส่ Apple Watch ที่ในห้องน้ำหรือตอนอาบน้ำอะไรขนาดนั้นนั่นเอง ซึ่งเหตุผลนะครับที่ผมไม่อัปเกรดนะครับเป็นเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 นะครับเรื่องแรกๆเลยนะครับคือเจ้าตัวดีไซน์นั่นเองครับ คือดีไซน์ตัวเนี้ยมันก็เป็นดีไซน์เดียวกับเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 Ultra 2 Ultra 1 ก็คือเป็นแบบเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนดีไซน์เลย มีขนาดหน้าจอนะครับที่ 49 มิล แต่ตอน Ultra 2 นะครับ แล้วก็ Ultra 3 เราจะมีสีใหม่นะครับ คือเจ้าตัวสีดำไทเทเนียมดำเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นสีนะครับ เจ้าตัวไทเทเนียมธรรมชาตินั่นเองครับเป็นวัสดุนะครับที่เป็นเจ้าตัวไทเทเนียม ซึ่งจะมีความ คงทนนะครับ แข็งแรงมากๆ ผมลองดูอ่ะรอยตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมใช้สุ่มบกสมบันประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมถ้าออกไปข้างนอกคือ แปะแปะแปะแบบเนี้ยก็คือไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องห่วงของอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้รอยต่างๆก็ไม่ได้มีเนาะแต่ ถ้ามาดูนะครับก็คือตอนนี้ตัวจอกระจกอะเพราะตอนนี้ผมใส่ตัวกระจกใช่ไหมมันมีการแตกนะครับ ใครที่ใช้ยี่ห้อไหนบอกกันมาได้เนาะเจ้าตัวกระจก Apple Watch นะครับที่ครอบมาอีกทีหนึ่งผมจะได้ไปเปลี่ยนบ้างเพราะคนที่ซื้อคนแรกเขาติดมานะครับ ผมไม่ได้มาติดเองนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่มันเหมือนเดิมอีกนะครับนอกจากดีไซน์คือเรื่องกันน้ำนะครับ100 เมตรเหมือนเดิม วัดความลึกนะครับได้ 40 เมตรเหมือนเดิม เซนเซอร์ต่างๆนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยเซนเซอร์ต่างๆ มันค่อนข้างจะเหมือนเดิมมากๆครับ แต่สิ่งที่มีความนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับเล็กน้อยเนาะก็คือความสว่างของจอ มันจะเปลี่ยนความสว่างของจอนะครับจากรุ่นเนี้ยที่เป็นเจ้าตัว 2,000 nit นะครับเป็นใน Ultra 2 Ultra 3 นะครับจะเป็น 3,000 nit ในเจ้าตัว Watch Ultra 3 นะครับเจ้าตัว LTPO นะครับหรือว่า Low Temperature Polycrystalline Oxide นะครับไม่รู้คือหลักๆมันคือคุณภาพของหน้าจอตัวนั้นนะครับก็จะดีขึ้นแต่ผมให้ดูอีกรอบ คุณดูหน้าจอผมดิว่าผมใส่อะไรคือผมใส่ขาวดำเว้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในการใช้งาน แล้วก็รู้สึกว่าในสมมุติถ้าคุณบอกว่ามัน 3,000 nit อะ อย่างที่บอกครับผมใช้ชีวิตอยู่ใน indoor ซะเป็นส่วนใหญ่ outdoor คือน้อยมากๆทำให้ จะเซว่าผมเวลาไป outdoor กับหน้าจอตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้สึกนะครับว่ามันแย่อะไรเลยนั่นเองอ้อลืมบอกว่า Ultra ทุกรุ่นนะครับจะจอเป็นเจ้าตัว Always On Display ทั้งหมด รวมถึงนะครับ Apple Watch ใน 2025 ที่เปิดตัวใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Series 11 นะครับหรือ SE 3 เนาะก็เป็นจอ Always On ทั้งหมดแล้วนั่นเองครับ สิ่งสำคัญนะครับที่เข้ามานะครับในเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 นะครับก็คือจะมีการแจ้งเตือน เพราะว่าหยุดหายใจนะครับขณะที่คุณนอนนั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าผมเป็นคนไม่ใส่ Apple Watch เวลานอนอยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่ามันเกะกะคือ ซึ่งต้องบอก be fair นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ใส่เป็นประจำอ่ะมันก็คงจะดีแหละ แต่ผมเป็นคนดิ้นฟาดนู่นฟาดนี่ผมก็รู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับผมเท่าไหร่แม้ว่าผมจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ มันทนมากก็ตาม แต่ในความรู้สึกผมผมก็ยังคงไม่ได้อยากเอาเจ้าตัว Apple Watch นะครับมาใส่นอน อันนี้จริงๆผมอยากรู้แล้วก็อยากสอบถามทุกคนเลยว่าคนมีการใช้เจ้าตัว Apple Watch ที่เป็นเอาเจ้าตัวการ นอนใช่ปะแต่คนเหล่านั้นน่ะก็จะเป็นคนที่ซื้อ Apple Watch รุ่นใหม่ๆเช่นอ่ะ10 10 เอยหรือ Ultra เองเอยนะครับก็ใช้ประมาณนั้นนั่นเอง ซึ่งอันนี้อยากให้ทุกคนมาแชร์ครับว่าเฮ้ยการทำงานตอนนอนเป็นยังไงเพื่อผมจะตัดสินใจนะครับในการใส่ตอนนอนนั่นเอง แต่ถ้าใส่ตอนนอนก็อาจจะต้องอัปเกรดเปล่าวะอะไรประมาณนั้นนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคือเรื่องของเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 นะครับจะรองรับนะครับการ connectivity นะครับที่เป็นเจ้าตัว 5G นั่นเองครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ถ้านับการออกกำลังกายใช่ไหมก็คือการวิ่ง การตีแบด ซึ่งตีแบตผมไม่ได้ฟังเพลงเวลาผมคุยกับเพื่อนนะครับ การวิ่งผมพกมือถือไปตลอดเวลา เพราะผมไม่ใช่คนที่โฟกัสการวิ่งได้ขนาดนั้นนี่ออกปะซึ่งในทุกครั้งที่ผมออกไปนะครับ ผมก็มักนะครับจะพกเจ้าตัว iPhone ไปด้วยเสมอทำให้การที่ซื้อนะครับเจ้าตัว eSIM เพิ่มที่จะมีค่ารายเดือนเพิ่มอ่ะมันไม่ได้จำเป็นสำหรับผมเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือด้านของความจุ ตัวเนี้ยมีความจุ 32 กิก ถ้ารุ่นใหม่เป็น 64 กิก ในการใส่นะครับเจ้าตัวไฟล์เพลงเข้าไปมันจะรองรับออฟไลน์แค่เจ้าตัว Apple Music เท่านั้น ซึ่งผมเป็นคนไม่ใช้ Apple Music อยู่แล้วทำให้เรื่องนี้นะครับการที่มีความจุเพิ่มขึ้นเป็น 64 กิก การที่มันใช้ Connectivity 5G ได้ มันไม่ส่งผลอะไรกับผมเลย ถ้า Apple Watch Ultra มันตัดเวอร์ชันที่ไม่ใช่ 5G ออก ผมรู้สึกว่าผม happy ที่จะจ่ายน้อยลงนะครับ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นโดยสไตล์นะครับการใช้งานของผม โอเค ผมเชื่อว่าต้องมีคนใช้ 5G ตัว cellular แน่นอน และผมเชื่อว่ามันก็ควรจะอยู่นะ แต่แค่ผมไม่ได้ใช้นะครับในส่วนนั้นนั่นเอง แล้วก็จะมีนะครับเรื่องของเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่เจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 เนาะจะมีแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นครับก็ตามที่เขาเคลมนะครับ Apple Watch Ultra 1 Ultra 2 นะครับจะสามารถใช้งานได้ 36 ชั่วโมง ถ้าเป็นเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 นะครับจะใช้งานอยู่ได้ที่ 42 ชั่วโมง หรือว่าดีขึ้นถึง 16%เลยนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีการชาร์จนะครับที่มันไวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่การที่ใช้งานในโหมดประหยัดพลังงานนะครับก็สามารถใช้งานได้12 ชั่วโมงเหมือนเดิม ซึ่งถ้าถามผมว่าเฮ้ยถ้าเจ้าตัวเนี้ย36 ชั่วโมงแล้วแบตเสื่อมไปสัก 20%เนาะเหลือสัก 20 ชั่วโมงปลายๆผมก็ยังสามารถใช้งานนะครับได้ทั้งวันทั้งคืนอยู่ดี แล้วก็สามารถข้ามวันได้เหตุผลที่ผมซื้อ Ultra อย่างหนึ่งนะครับคือผมในหลาย ๆ ครั้งอ่ะผมบิน Red Eye Flight ใช่ปะพอไปถึงที่ปลายทางใช่ไหมครับ เราก็จะอยากใช้นะครับเจ้าตัว Apple Watch อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าเราใช้รุ่นธรรมดาใช่ไหมเราก็ไม่ได้ใช้บนเครื่องบินน่ะเราก็ต้องมีแบตเตอรี่ Apple Watch ที่มันหมดไปอ่ะซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ work นะครับในการใช้งานสำหรับผมก็เลยซื้อ Ultra เนาะในครั้งแรกนะครับ ถามว่า36ชั่วโมงโอเคไหมแม้ว่าแบตจะเสื่อม ผมว่ามันก็ยังโอเคและรองรับนะครับ การตอบสนองการทำงานของผมนะครับได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งผมอยากจะ ให้ดูว่า ผมใช้อะไรนะครับ อันนี้ PGY Pouch นะครับใช้ดีจะมีตัวนี้ติดไว้แบบกระเป๋ามหัศจรรย์ผมคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเจ้าตัว eLoop ที่เป็นเจ้าตัวชาร์จ Apple Watch เว้ยแต่ตัวเนี้ยช้ามากนะ 2.5 วัตต์เลยประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยผมไม่ได้เยอะมากหรอกครับ แต่มันก็ช่วยผมนั่นแหละ ตัวเนี้ยเราสามารถชาร์จนะครับ Apple Watch ได้เวลาที่เรานะครับเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งต้องบอกยอมรับนะครับว่ามันค่อนข้างจะช้ามากๆ แต่มันก็ช่วยนะครับทำให้เรายืดระยะการทำงานนะครับได้นิดนึงนะการ ซึ่งจริงๆผมมี insert ในการใช้บนเครื่องบินให้ด้วยแหละ ด้วยความที่เป็นแม่เหล็กใช่ป่ะ แล้วก็เสียบเครื่องไปเลยเว้ยเสียบประมาณเนี้ยไปเลย แล้วก็วาง Apple Watch ไว้ แต่ถ้าคุณนั่ง Eco เหมือนผมก็รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้ ตื่นอยู่คุณอาจจะไม่สบายใจที่มันอาจจะโดนขโมย Apple Watch เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เตือนไว้ แต่มันก็ช่วยแหละเวลาที่ผมตื่นนอนนะครับตอนอยู่บนเครื่องนั่นเอง เรื่องสุดท้ายนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของเจ้าตัวชิปเซตนั่นเองครับ ซึ่งตัวชิปเซตนี้นะครับมันไม่ได้แปลว่าความแรงอย่างเดียว เวลาที่คุณทำงานนึกออกปะแต่มันจะหมายถึงนะครับฟีเจอร์บางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับอย่างเจ้าตัว Apple Watch นะครับที่เป็นเจ้าตัว Ultra 1 ตัวนี้ จะเป็นนะครับเจ้าตัวชิปที่เป็น S8 Apple Watch Ultra 2 เป็นเจ้าตัว S9 แล้วก็ Ultra 3 เป็น S10 ใช่ปะ ฟีเจอร์ที่มันมาเรื่อยๆนะครับก็คืออย่าง Ultra 2อ่ะมันจะได้หนีบมือ 2 นิ้วนะครับแบบเนี้ยแล้วมันก็สามารถสั่งงานได้ เช่นมีคนโทรเข้ามาสามารถรับสายได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ Ultra 3นะครับก็สามารถนะครับสั่งงานโดยการบิดข้อมือได้นะครับ อันนี้มันก็ดูเจ๋งดี แต่ด้วยความที่ก็ใช้มาแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ลำบากเกินไป เวลาที่จะทำอ่ะแต่การจีบอ่ะมันดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ response ในทุกๆรอบนะครับเท่าที่ผมลองของเพื่อนใน Apple Watch Series 10 เนาะ ฟีเจอร์ที่ต่าง แล้วก็จริงๆก็คือถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนาะก็จะรองรับพวกการ track การนอนอะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับผมไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้น และเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือลายที่ต้องจ่ายเพิ่ม แต่เดี๋ยวผมจะไป mention นะครับกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองพูดถึงปัญหานะครับที่ผมเจอในเจ้าตัว Apple Watch Ultra 1 กันบ้างเนาะเรื่องแรกครับคือก่อนที่ผมอัพ watchOS 26 ล่าสุดเนี่ย มันกินแบบโคตรๆเลยเว้ยกินจนงงมากๆ ล่าสุดอะผมลองจับเวลาแบบจับจริงๆอะคือ average แล้วอะผมไม่ได้ใช้แบตเตอรี่จนหมดทุกๆวันนึกออกปะอยู่แล้ว มันจะมีครั้งหนึ่งผมออกจากบ้านแบบเช้ามาก6โมง7โมงเช้าแล้วผมก็รันยาวชีวิตถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนอะรอบนั้นแบตเตอรี่หมดเว้ยเพราะว่าตั้งแต่3ทุ่มถึง5ทุ่มอะ ผมออกกำลังกายมันก็เลยแบตหมดนะครับ ซึ่งจริงๆใน Apple Watch ปกติมันก็ไม่ควรแบตหมดหรอก แล้วก็อีกรอบหนึ่งคือผมลองใช้ชีวิตนะครับบนเครื่องบินซึ่งผมปิด Airplane Mode ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเลย ซึ่งผมนะครับสามารถใช้งานนะครับได้อยู่ที่ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เหลือ 12%ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเว้ยมันควรอยู่ได้แบบ 2 วันนะครับหรือแบบวันครึ่งเป็นขั้นต่ำ let's say ว่าผมคิดว่ามันควรอยู่ได้สัก 30 ชั่วโมงเป็นขั้นต่ำนึกออกปะแต่เนี่ยประมาณ 18 ชั่วโมงหมด ถ้าตีง่ายๆ ผมว่า 20 ชั่วโมงก็คือแบตเตอรี่เหลือศูนย์เลยนั่นเองนะครับแต่หลังจากอัพนะครับเจ้าตัว Apple Watch 26 OS 26 มาปัจจุบัน มันเริ่มเป็นคนแล้วครับ ตอนนี้ก็คืออย่างวันนี้ผมออกจากบ้าน 11 โมงใช่ป่ะ กลับบ้านมา 6 โมงเย็นออกกำลังกายประมาณ 45 นาทีแบตเตอรี่นะครับผมเหลือ 80 ซึ่งหลังจากที่ผมอัพนะครับเจ้าตัว watchOS 26 นะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยการทำงานได้ดีแล้วยังไงนะครับใน 1 วันแบตเตอรี่ผมไม่น่าจะหมดแล้วนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมตัดสินใจได้เลยนะครับว่าผมจะไม่อัพนะครับเป็นเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 ก็คือเรื่องเงินนั่นเองครับ ถ้าผมขาย Apple Watch Ultra 1 ตัวนี้นะครับในวันนี้ผมน่าจะได้อยู่ประมาณ 11,000 12,000 บาทเนาะผม ซื้อมา 15,500 บาทเมื่อ 1 ปีประมาณ 12-13 เดือนที่แล้ว ผมขาดทุนไป 3,000 ครับ เป็นตัวเลขที่โอเคมากๆเลยนะขาดทุนสักเดือนละ 300 บาท เป็นตัวเลขที่ผมสบายใจแล้วก็สามารถใช้งานนะครับได้โดยที่ก็ใช้ไปครับไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าผมต้องไปซื้อเรือนใหม่ใช่ไหมผมต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ 15,000 ซึ่งเรือนใหม่สมมติผมกดโค้ดนะครับเป็น Ultra 3เนาะผมก็อาจจะได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 26,000 บาท ก็ต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ 14,000 15,000 อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้น้อยมากนะครับกับการที่คุณต้องซื้อ Apple Watch ที่ค่อนข้างจะเหมือนเดิมมากๆนั่นเองครับส่วนตัวคิดว่าก็คงนะครับรอเจ้าตัวเนี้ยแบตเตอรี่เสื่อมซึ่งจริงๆพอแบตเตอรี่เสื่อม แบตเตอรี่มัน36ชั่วโมงครับสมมติมันเสื่อมเหลือสัก24ชั่วโมงแบบ 30% เลยก็ยังใช้ได้เต็มวันเนื้อออกปะมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันแบบหนักหน่วงแล้วก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะโอเคอย่างมากผมก็เข้า Apple Store ครับไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ในราคา 3,690 บาท ถ้าถามว่าเหตุผลอะไรที่ผมจะเปลี่ยน Apple Watch Ultra ในครั้งต่อไปนะซึ่งแน่นอนผมคิดว่าผมคงใช้นะครับเจ้าตัว Ultra ต่อเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็แบตเตอรี่มันทนครับอันนี้ต้องยอมรับจริงๆแล้วก็ตัวเรือนก็ทนมากๆด้วยนะครับเทียบกับรุ่นปกติที่เป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นรอยค่อนข้างจะง่ายหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับทั้งซีรีส์2ซีรีส์6แล้วก็ เหมือนซีรีส์10ของเพื่อนผมก็เริ่มจะเป็นรอยแล้วนั่นเองนะครับ1ถ้ามันไม่ระเบิดในด้านของซอฟต์แวร์คือแบบปุ้มไปเลยหายไปเลยเปิดไม่ติดเลยพวกเนี้ยคงไม่อัพนะครับ2คือ เจ้าตัว หน้าจอแตกนะครับเพราะว่าค่าเปลี่ยนหน้าจออยู่ที่ประมาณ 20,000 ใน Apple Store จริงๆมันคือการเปลี่ยนเรือนใหม่แหละ ซึ่ง อันนี้เรารู้สึกว่าเราไปซื้อมือ 2 ในรุ่นก่อนหน้าก็จะมีราคานะครับที่ดีกว่าทุกวันเนี้ยมือ 2 ผมเห็น Apple Watch Ultra 2 นะครับอยู่ที่ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 นั่นเอง แล้วก็ 3 นะครับหลังจากที่มันอัปเดตไม่ได้แล้ว ซึ่งปกติ Apple Watch จะมีเวลาอยู่ประมาณ 6-7 ปีนะครับถึงจะอัปเกรดไม่ได้ ก็ถ้าถึงในเลเวลนั้นนะครับผมก็คงเปลี่ยนเจ้าตัว Apple Watch นะครับเป็นเรือนใหม่นั่นเองครับ สรุปแล้วผมไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้าตัว Apple Watch Ultra 3 มันไม่ดีเว้ย มันก็เป็น Apple Watch ที่ดีมากๆ แต่สำหรับผมในการใช้งานของผมแล้วนะครับ มันเกินความจำเป็นและผมมีเจ้าตัว Apple Watch Ultra 1 อยู่ มันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากขนาดนั้น และผมไม่เชียร์ใครเลยนะครับในการซื้อเจ้าตัว Apple Watch Ultra รุ่น 3 ถ้ามีรุ่น 2 หรือรุ่น 1 อยู่นั่นเอง เพราะว่ามันนะครับมีการอัปเกรดน้อยมากยกเว้นคุณอยากได้ฟีเจอร์ในด้านของการเน้น sleep ผมว่าตัวนั้นนะครับก็สมเหตุสมผล แต่ถ้าเป็นผมส่วนตัวนะ ถ้าผมต้องการนอนอย่างเดียว ผมคงไปซื้อซีรีส์10 มือ 2 something ใดๆก็ได้ แล้วก็เรือนเล็กเลย แล้วก็ให้มันทำงานนะครับ แค่เอาไว้ใช้แค่ตอนนอนอ่ะ อันนั้นผมว่าก็ work นะแล้วเวลาออกนอกบ้านนะครับ ก็ใช้ Ultra นะครับเหมือนเดิม เพราะว่าตัวเรือน Ultra นะครับมันค่อนข้างจะหนักมากๆนั่นเองครับ แต่ถ้าใครต้องซื้อใหม่นะครับ มีงบประมาณเพียงพอผมว่าการซื้อ Apple Watch Ultra 3 นะครับ ก็ยังคงเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนั่นเองครับ ก็ลองไปดูกันได้ Apple Watch ก็ยังคงเป็น Apple Watch ที่เป็นนาฬิกาครับที่เดินตรง รับสายโทรศัพท์ได้ แจ้งเตือนได้ tracking การออกกำลังกายได้อยู่ที่มาตรฐานที่ดีมากๆ โอเค Be fair ผมคงไม่กล้าพูดว่ามันเทียบกับ Garmin ได้หรืออะไรได้ แต่มันก็อยู่ในมาตรฐานนะครับที่โอเคของมันนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง First-Blog ผมด้วย ส่วนวันนี้ First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ